ต่อเลยค่ะพี่พงศ์เรื่องของ ความรักใช่ไหมคะแล้วทำไมมันต้องเป็น
อ๋อรักตัวเองให้เป็นใช่ไหมรักตัวเองให้เป็น
ทางรอดของวิกฤตนี้ด้วยอะ
อ๋อแน่นอนฮะเพราะว่า พลังงานเดียวพลังงานที่เป็นพลังงานอนันต์ที่มนุษย์จะมีกำลังในการทำสรรพสิ่ง
ใช่
ตัวนิวเคลียร์ตัวนั้นน่ะเรียกว่าความรัก ทำไมพี่เห็นสิ่งนี้รู้ไหมพี่อายกตัวอย่างสองคนที่ใกล้ตัวที่สุดคนหนึ่งคือพี่เองก็ได้สมัยก่อนนะเอาไม่ต้องเรื่องเรื่องทางธรรมใดๆเลยนะ โคตรรักงานโฆษณาเลย ทำงานหนักมาก เขาให้เขียน
อืม
radio spot นะให้เขียน headline โหพี่เขียนใหญ่เลยอะ มันไม่ใช่เงินเดือนนะเงินเดือนเรารู้อยู่แล้วเราได้เดือนละเท่าไหร่ แต่เรารักงานนี้มาก ทั้งนั้นเห็นไหมทุกคนบอกเวลาเราทำงานเจองานที่เรารักฉันทะความพอใจมันดึงพลังงานที่ไม่จบไม่สิ้นออกมา
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
อืม
อีกอันหนึ่งเช่นกันจำได้ตอนมีลูกคนแรกทุกคนมีลูกเป็นอย่างนี้หมดโอ้โหตีสองลุกขึ้นมาชงนมอุ้มลูกชงนมให้ลูกเสร็จตบนมตบตบบ่าลูกอีก ผู้ชายที่ไหนจะลุกขึ้นมาทำแบบนี้ตอนตีสองวะ ถ้าไม่ใช่ลูกและความรักนะนึกออกไหมแม่ทุกคนก็ทำอย่างนั้น ถามทุกคนได้ที่มีลูกล้างก้นลูกไปกี่รอบอะใช่ไหม มันโคตรเหนื่อยเลยนะเว้ยแต่มันไม่มีใครปฏิเสธ ความรักมันเป็นพลังงานที่จะทำให้ฝ่าทุกความยากลำบากได้ ตอนนี้โลกมันไม่ได้ง่ายเนาะ มันมีปัญหามากมายนะแล้วหลายๆอย่างที่เป็นความคิดเชิง โลกเก่าเนี่ยมันมันต้องการความคิดสร้างสรรค์อย่างสูงแล้วก็หัวใจแบบใหม่ดังนั้นเนี่ย เราต้องกลับมารักตัวเองก่อนเพราะคุณรักตัวเองเป็นคุณจะเจอความรักในตัวเองและนั่นแหละ คือทรัพยากรและทุนที่สำคัญที่สุดที่เราจะ อยู่รอดและสร้างโลกใบใหม่ได้ อันนี้คือประการแรกเลยที่พี่เห็นว่า
อืม
ความรักมันไปหาจากที่อื่นไม่ได้นะหมายความว่าอะไรอ่ะจะรอให้รัฐบาลรักเราเหรอฝันไปเถอะใช่ป่ะ
อืม
หรือจะรอให้อะไรดีรอให้รอให้ความคู่รักของเรารักเรามากกว่านี้เหรอเขาก็อาจจะเหนื่อยจนเหนื่อยจนไม่รู้จะเหนื่อยยังไงแล้วก็ได้กับชีวิตใช่ไหม ดังนั้นจุดเริ่มต้นของพลังงานที่เราจะต้องใช้ในการที่จะเคลื่อนชีวิตไปใน ในโลกยุคหน้าเนี่ยมันคือการที่เราจะต้องเจอความรักในตัวเราเองก่อนเนาะ พี่รู้สึกอย่างนั้นนะก็อาจจะไม่ได้ถูกไปซะทั้งหมดเนาะเราแลกเปลี่ยนกันได้นะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะก็เท่าที่จับใจความก็คือ ขั้นแรกเลยเราจะรักตัวเองได้เราก็ต้องรู้จักตัวเองก่อนแล้วก็ยอมรับ ใช่ไหมคะ อืม
ใช่ใช่แล้วเห็น และเห็นความเป็นทั้งหมดในชีวิตเนาะอย่างที่บอกเห็นความจริงในชีวิต เห็นความงามในชีวิตว่ามันดีแค่ไหนแล้วที่เราเป็นเราอย่างที่เราทุกวันนี้ ต่อให้เรายังไม่รวยหรือเรายังอาจจะอ้วนอยู่หรืออาจจะยังไม่ค่อยเก่งอะไร แต่เชื่อสิเราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่เราจะเป็นได้และเป็นจริงๆในปัจจุบัน อันเนี้ยพี่จะสอนต่างจากพวกคนที่สายพัฒนาตัวเองเลยนะ สุดท้ายเรามีเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้อยู่แล้วใช่ปะ แต่กำลังที่แท้จริงเกิดที่คุณต้องรักเวอร์ชั่นปัจจุบันของคุณอย่างจริงๆก่อน รักมันให้สุดหัวใจและยอมรับมันจริงๆเลย อย่างเช่นอะไรอย่างโสพี่พงษ์ตอนนี้ใส่เสื้อสีออกเขียวๆอย่างเงี้ย โสพี่พงษ์ไม่รักมันเลยแล้วพี่บอกโหคงดีมากเลยถ้ามันจะเป็นสีขาวอ่ะนึกออกว่าอยากให้มันเป็นสีขาวจังเลย ก็จะไปรู้สึกอย่างนั้นทำไมอ่ะเราก็ต้องรักความจริงที่เราอยู่กับตัวเราก่อนก็ตอนนี้มันสีเขียวอ่ะก็ตอนนี้กูกูคือกูแบบเนี้ย มันไม่ใช่อัตตานะแต่มันคือการยอมรับก่อนว่าทั้งหมดที่ฉันเป็นคืออะไร เพราะว่าบางที ความไม่ยอมรับลึก